ครอบแก้วแบบไม่ทิ้งรอย คุณผู้ชายก็ทำได้นะคะ หนุ่มๆ หลายคนอาจจะอยากลองครอบแก้วเพราะปวดเมื่อยจากการทำงานการใช้ร่างกายอย่างหนัก แต่พอนึกถึงรอยครอบแก้วบนหลังทีไรก็มักจะลังเลเพราะกลัวไม่มั่นใจเวลาออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือเวลาที่ต้องถอดเสื้อ ที่ฟาจินคลินิกของเรามีเทคนิคการครอบแก้วที่ไม่ทิ้งรอยให้กังวลด้วยนะคะ ขั้นตอนก็ใกล้เคียงกับการครอบแก้วแบบปกติเลยค่ะ เพียงแต่คุณหมอจะไม่วางแก้วค้างไว้จนทำให้เกิดรอย แต่จะใช้วิธีการดึงแก้วแบบเร็วและเดินแก้วซ้ำๆในตำแหน่งที่เรามีอาการปวดเมื่อยหรือมีปัญหาแทน ผลลัพธ์ที่ได้จากการรักษาก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อบรรเทาอาการปวดได้ดีเช่นกันเลยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของการครอบแก้วจะทำให้เกิดการคลายตัวและหดตัวของหลอดเลือดใต้ชั้นผิวหนัง จึงส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนในร่างกายได้ดี อาการปวดเมื่อยอ่อนเพลียอ่อนล้าต่างๆในร่างกายจึงดีขึ้น หลังทำจึงรู้สึกผ่อนคลายและทำให้ช่วยนอนหลับสบายได้อีกด้วยค่ะ หนุ่มๆที่กำลังลังเลเพราะกังวลเรื่องรอยครอบแก้วลองให้คุณหมอที่ฟาจินคลินิกของเราดูแลได้เลยนะคะ เพราะได้ทั้งความสบายตัวและยังมั่นใจเวลาใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ